สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องตาลนะคะกับช่องที่ดินชาโมหินนะคะพี่น้องตาลพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะอยู่สองงานหกวานนะคะขายในราคาหนึ่งล้านสามหมื่นบาทนะคะตรงนี้ที่น้องตาลยืนระหว่างเสาไฟกับเสาไฟนี้นะคะเป็นถนนนะคะกว้างแปดเมตรนะคะวิ่งเข้าไปสุดทางตรงนู้นเลยนะคะเดี๋ยวน้องตาลจะพาไปดูที่ดินกันนะคะที่ดินตรงที่น้องตาลยืนตรงนี้นะคะ นี่ด้านหลังน้องตาลเลยที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะเอาไปดูทางอากาศกันเลยนะคะไปค่ะ ยิวด้วยนะคะห่างจากหาดชะอำประมาณ8กิโลนะคะแล้วก็ตลาดชะอำก็ประมาณ8กิโลเหมือนกันนะคะถ้าไปเซเว่น 4J โลตัสโกเฟสนะคะก็ประมาณ4โลครึ่งนะคะประมาณนี้เลยวันนี้น้องตาลขอตัวลาไปก่อนคะ่ะสวัสดีค่ะติดต่อแอดไลน์ได้ที่เบอร์น,นี้นะคะสอบถามเพิ่มเติมนะคะตรงนี้เลยนะคะวันนี้น้องตาลขอตัวไปก่อนคะ่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้ให้น้องตานด้วยเพื่อไม่ พาดคลิปใหม่ๆจากน้องตาลนะคะ